อ่ะคนดูคิดว่าใครชนะครับ คนดูคิดว่าใครชนะ มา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 คิดว่าใครชนะครับผมคิดว่าใครชนะครับผมมามาอยากดูมุมใครเอางี้ดูมุมไอ้แก่นนท์หรือว่าไอ้แก่เต๋าเลือกมาสองคนนี้ ดูใคร คนดูอยากดูไอ้แก่นนท์น่าจะยิงแต่ปืน ผมว่าน่าจะยิงแต่ปืน ไอ้แก่เต๋าก็น่าจะยิงแต่ปืนป่ะแต่ว่าไอ้แก่เต๋าอาจจะมีอะไรงูให้เราดูเยอะ ผมว่าดูไอ้แก่เต๋าดีกว่า เพราะว่ามีอะไรควายๆให้ดูเยอะเกินไป ของแก่นนท์นะเขาไม่ค่อยเฟี้ยว ดูไอ้แก่เต๋าเนี่ย น่าจะมีอะไรงูๆให้เราดูบ่อย
อี เอ็ม พี ลูกแรกอะของกูนะรอกูนะ
แม่งรถล้มอีกแล้ว
ใช่ใช่อีมอลอยมันก็ปิดหลอดนะกูบอกก่อน
เดี๋ยวดูดูสองคนดูสองคน
พี่ตี รวมพี่ก่อนไหม
แล้วแต่มึงเลย
พี่เอาไหมพี่ตา
วิ่งในวิ่ง
ปั๊มจรวดกันไหมปั๊มจรวดปั๊มปั๊มปั๊มจรวด
มึงมึงเขาไม่ไหวมึงปิดหลอดอ่ะมึงปิดหลอดเล่นนะ
ปิดเหี้ยอะไรกูเล่นปืน
ดูครับไฟนี่ผม
มีดอ่ะเพื่อน
หลอดอะไรวะพี่
ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์เล่นไม้
มันมันแบบไง
อ่ะ ดูละ เอาเสียงใครเอาเสียงไอ้แก่นนท์มา
ขับขึ้นมาขับขึ้นมา เนี่ยซ้ายขวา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 
เอาละครับนนท์ วี เอส เต่านะครับผมจังหวะเดียวโว้ยเดือดจริง
วลาวูลาลี มีด
ไปกลาง
ตักเลยมีด
คนลงไปตรงพีกไหมหรือว่าไงเซตไม้มึงมาข้างหน้าดิเซตไม้
กันไปพาวได้นะกูจะบอกให้
ไปอยู่นี่แล้วนะ
ๆดูแผน แอล เค ดิดูแผน แอล เค ดิ
แซมแล้วนะ
ยูได วี เอส ซี จี จี
ถ้าถ้ามึงยิงตัวพามันเพื่อนเลยนะใช่ปะ
เหมือนเหมือน
วลาวูลาลี
รถรถมันมันขึ้นไปแต่ว่าตัวมันยังอยู่กับพื้นอะ รถมันออกมา
เล่นไม้ครับเล่นไม้ไม่ต้องพิมพ์ละไม่ต้องพิมพ์ละ
เดี๋ยวนี้แคนแล้วถ้าออกจาก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
มันไม่ได้ใช่ปะกล่องราชา
ไม้ไม้ไม้ไม่ได้พี่
ถ้าออกจากจุดอะออกจากจุดอะ
อืมอืม no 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 หยุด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  ไม่น่าถามเลยกู เงียบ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 
เออแต่แม่งชนคนไม่เอาอะไรเลยนะเว้ย
แบบนี้ขอชีวิตเดียวเลยนะ
สิบนาทีว่ะเพื่อนไฟจบปะ
มันชนคนพังเลย
ไฟเงี้ยก็ลื้อ จับตาดู
ดึงที่อะไรหนาวมันอยู่ไหนฮะเนี่ย
มันอยู่ มันอยู่น่าจะถึงอุโมงค์ไอ้แซมแล้ว
โอ้ยดึงเป็นชักเยอร์ทีม
คิดว่ามันเก่งมากไงวะไอ้สัตว์ เพราะว่ามันเด็กเทรนนิ่งอ่ะ
เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ย
เราเอาตัวหมามาทั้งนั้นเลย
เฮ้ย เงียบ
ถ้าเราชนะจริงห้ามด่าเลยนะต้องรีบห่อ
ไอ้บูรพาพิติมันว่ามึงด้วยมันบอกว่าเอาตัว
มึงต้องรีบห่อด้วยไอ้เหี้ย
มึงเยทูอ่ะ มึงยิงไม่โดนเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตีเหรอ
สวยแม่งโดนแน่ถ้า
ใจเย็น
ชนะมันโดนแน่
ใจเย็นบอม
ใจเย็น
แต่มันไม่ได้ด่ากูเลยนะมันด่าแต่ อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ เนี่ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นบอมใจเย็นบอม
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไปกินเราใจเย็น
พี่พี่ปกป้อง
เย็นบอมพี่ปกป้อง
แล้วมันอยู่ไหนแล้วกรุ๊ปใหญ่นานจังวะ
เอฟซีตนายจัด
กูเป็นโบซ่งโบโซ่มั่งเหี้ย
ไม่ไฟกันสักทีวะโอ้ย
อันนี้เสียถือเปล่าวะ
ไอ้เฮียไม่ไฟกันสักทีไอ้เฮีย ไฟดิ
เกี่ยวคุยกับเต้อยู่ไม่ใช่เหรอตอนขับมา
อยู่อยู่ใช่
มันไม่กดวอ
อยู่เนี่ยอยู่ตรงต้นไม้น่ะ
เอายูไดยูได วี เอส ซี จี ยูได วี เอส ซี จี
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันจะเจอกันแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เดียวกันไม่ใช่เหรอมันขับสวนรถกันนะเนี่ยเฮ้ยมันขับสวนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยขับสวนกันดีกว่าเฮ้ย
ตอนรถล้มหมด
ขับสวนกันดีกว่า
มันอยู่เลนซ้ายนะ
เย้เจ๊ขับสวนกันดีกว่าเฮ้ยเอาว่ะ
หัวใจเราแหละ ไม่อยู่ที่หัวใจเรา
เฮ้ยชักช้าว่ะเร็วๆดี โอ้เร็วๆอี
โอ้โหเฮียไอ้ชนซ้ายชนซ้ายเล่นที่ราบเล่นที่ราบเล่นที่ราบ ที่ราบ
อีกแล้วป่ะพี่เนินอ่ะ
กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกันลงนะ
เอ็มพีว่าไง
ลงมาลงมา ไอ้กูกูกูไฟลงเลยกูไฟลงเลยมันวาง อี พี แล้วไอ้ตัวแดงอ่ะไอ้มันวาง อี พี แล้วตรงกลางอ่ะ
เอาละครับผมใครจะเป็นราชาฟรีไฟ
มึงไม่รู้โอ้
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก่นนลั่นว่ะเฮ้ยแก่นนจะลั่นว่ะ เฮ้ย
คือไปเล่นรางรถไฟ คือไปเล่นรางรถไฟ
เฮ้ยจะลั่นว่ะตีใหญ่ดูตีใหญ่ที่มีแผนหรือเปล่า ตีใหญ่ตีใหญ่มาแล้วครับอ้าวแล้วโดนยูเอาดูยูไดตายยูไดตายโอ้โหเรียบร้อยครับยูไดตายครับ และตีใหญ่ตีใหญ่ยิงปืนอยู่ตีใหญ่โอ้โหตีใหญ่เอาเรื่องจัดครับผม ตีใหญ่เอาจัดครับ เฮ้ย เอ็ม เค เริ่มข้างเฮ้ย เอ็ม เค เริ่มข้างเฮ้ย เฮ้ย เอ็ม เค เริ่มหม่ำเลยเฮ้ย แอล เค โอ้ แอล เค จะโดนคืนเหมือนกันว่ะ
แม่งเคหัวกูไอ้เหี้ย
เอาเรื่องอยู่เนี่ยเอาเรื่องอยู่เนี่ยเฮ้ย แอล เค เฮ้ยทำไม แอล เค คนในไฟบางจังวะมันเล่นปืนเหรอ เฮ้ยทำไม แอล เค คนในไฟบางจังอะ เอาแล้วบอสชักนมครับมาภาพภาพกล้องมาจับที่บอสชักนมกล้องมาจับที่บอสชักแล้วยังไงเฮ้ยโอ้ยเย็ดโอ้ยเย็ดไม่ตายโดนชน
เป็นไรเป็นไรชนเต็มบกเลยนี่ว่า
มันบอกว่าเต็มระบบอ่ะเอาเรียบร้อยครับผมนะ เรียบร้อยครับนนฟรีไปอีกหนึ่งครับนนครับผม แม่นนฟรีอีกแล้วครับโอ้โห โดนจับจับเลยครับนน นนไม่เอาอะไรเลยครับผม และตีมาจอดรถทำอะไรตรงนี้ครับ ตีมาชุบศพครับและตายครับผม ตีก็โง่เหมือนกันกับนนเลยครับผมนะทั้งตีทั้งนนควายทั้งคู่นะครับเป็นควายทั้งสองตัวนะครับมาดูที่ฝั่งนนบ้างครับเพราะตีตายไปแล้วครับโอ้ย แหม ดูที่ฝั่งนนท์กันบ้างเอาแล้วนนท์มาแล้ว นนท์มาแล้วนนท์มาแล้ว นนท์มาแล้วเออเย็ด อูเย็ดนนท์อูเย็ดอูเย็ดนนท์เอาว่ะอูเย็ด
ลันเว้ยลันเว้ย
เอาแล้วตีนนท์กากครับ ตีนนท์กากลูกน้องไม่เห็นไม่เห็นครับผมหัวร้อนผมบอกเลยว่าหัวร้อนแน่นอนครับตี แล้วมาดูทางด้านของฝั่งของนนท์ครับ
มานี่มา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 อยู่กับพี่มาน้อง
และโดนเขาส่งไปได้แบบง่ายๆครับ
ไม่ได้เลยตาย ตายไม่ได้เลยตัวนี้ตายไม่ได้เลยรักจัด
ดูนนท์กันบ้างครับดูนนท์กันบ้าง
งงดิงงดิเจอแผนใหม่พวกกูงงดิสัตว์งงดิ
นี่บอสตามได้บอสเย็ดบอสดีบอสตามได้ไหม
หัวอะไรมึง
บอสตามได้บอส
โง่
บอสตามได้บอสเนี่ย เนี่ยบอสเนี่ยมึง เย็ดอุ้ยอุ้ยเย็ดอุ้ยเย็ดไม่ตายอุ้ยเย็ด อุ้ยเย็ดอุ้ยเย็ดตายอุ้ยเย็ด อุ้ยเย็ดเฮ้ยเฮ้ย
ตายไม่ได้อุ้ยเย็ด
อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
วิชาผมที่เรียนรู้มาเย็ด เย็ดเอาตายอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา งงงง
อะไรอ่ะ
งงดิ เฮ้ยเอาศพไปดิเอาศพไปดิ
เอาแล้วเหมือนบอสตีจะนอนยาวครับบ่นบ่นบ่นกับลูกน้องแล้วเซ็ง
เอาให้มันจบไอ้เหี้ย
อุ้ยเซ็ง บ่นกับลูกน้องตัวเองแล้วด่าลูกน้องตัวเองแล้ว โอ้ยเอาอีกแล้วเต่าเต่าเอาอีกแล้วเต่าจะมาบ่นลูกน้องตัวเองอีกแล้ว โอ้เต่าอย่าทำแบบนี้เต่าอย่า อย่าทำแบบนี้ โอ้ยดูดูฝั่งทางด้านของนนท์กันบ้างครับเอาแล้วนนท์เอาไปแล้วแล้วนนท์เอาไปอีกหนึ่งหรือเปล่าโอ้ยไม่ตายครับผม ไม่ตายตะโกนแตกครับ
ตายปะ
เฮ้ยเอาแล้วครับผม เรียบร้อยครับ
เพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
เฮ้ยแต่ เอ็ม เค ยังไม่หมดนะ เอ็ม เค ยังไม่หมดนะเฮ้ย เอ็ม เค ยังไม่หมดนะเฮ้ย เอ็ม เค ยังไม่หมดนะเอา เอ็ม เค ยังไม่หมดครับความหวังยังมีความหวังยังมีอยู่ความหวังยังมีอยู่ เฮ้ยความหวังมีเนี่ยยังไม่หมดนะ เอ็ม เค ยังไม่หมดนะคนดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เชื่อยังครับเอาแล้วเต่าฟื้นแล้วเต่ากลับมาแบบนี้ยังไงครับท่านผู้ชมเต่ากำลังจะกลับมาครับ เฮ้ยเต่าจะกลับมาเฮ้ยเต่าจะกลับมาเฮ้ยเต่ากลับมาแล้ว
เธอยิงมาดิ
แทนที่จะกลับเข้าไฟนะครับมาเอานอกไฟครับผมเฮ้ยเฮ้ยงัด <laughs> มึงฟังนะกูบอกเลยไอ้แก่เต่าจะตายโง่แทนที่จะเข้าไฟเสือกมาเล่นตรงเนี้ยและก็ตายฟรีโง่และสุดท้ายก็จะด่าลูกน้องตัวเอง อันนี้กูผู้มาก่อนการกูเป็นผู้มาก่อนการอ่ะเดี๋ยวมึงรอดู
เบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้เทวเบรกไว้
เต่าเต่าเต่าจะตายเดี๋ยวมึงรอดูเต่าตายเองนะ เดี๋ยวมึงรอดูเต่าตายเองนะเอาเอาไอ้บ๊อบโดนรถชนตาย ไอ้บ๊อบโดนรถชนตายเฮ้ยเอาเอารถชนมาทำไมอ่ะ เอ้ยโอ้ใช้รถชนไอ้บ๊อบอ่ะ ไปเลื้อนมากเลยครับเอเอพีเคเลื้อนมาก เลื้อนมากๆครับ
มือปืนมีนายแล้วสินะ
เฮ้ยเลื้อนที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้วผมไม่เคยเจอใครเลื้อนขนาดนี้เลย <laughs> อุเยส อุเยสคมเฮ้ยคมเฮ้ยไปยิงให้เขาชุบ
กูไปยิงให้มัน
เฮ้ยคม คมจริง เอามันฟื้นได้อย่างงี้ เอ็ม เค มันฟื้นเอา อุเยส อุเยสอุเยสคมอุเยสอุเยส อุเยส อุเยสคมจริงเฮ้ยอุเยสคมจริง ยู เอส เอ ยู ได เฮ้ย ยู เอส เอ ยู ไดคมจริง เยสเยส อุเยสคมเฮ้ยเฮ้ยคมมากเลยอ่ะคมมาก คมมากผมไม่เคยเจอใครคมขนาดนี้เฮ้ยคมมากนะผู้ชม โง่มากเลยอ่ะ โง่มากเลยอ่ะ
มีล้วงปืนหน่อยมีล้วงปืนหน่อยมีด
แล้วตีทำอะไรอ่ะเนี่ยตีตีทำอะไรอ่ะ ตีเข้าไปตรงกลางดิตีเอ้ยตีมึงทำอะไรวะเต่ามึงทำอะไร ไอ้โง่ มึงไม่รีบเข้าไปแล้ว เพื่อนมึงมันจะกลืนแล้วนะ
ไม่ปืน
โอ้เต่าเอ้ยทำอะไรวะนั่งใกล้กูตบแม่งหรอกไอ้เหี้ยมึงรีบเข้าไปดิ เฮ้ยเต่ามึงทำอะไรอ่ะ
แผนที่มันจะมันขึ้นไอ้แผนมันขึ้นรถ
เฮ้ยเพื่อนมึงจะโดนกลืนเต่าเพื่อนมึงจะโดนกลืนแทนแล้วนะมึงไม่เข้าไปทีเนี่ยดูดิในไฟ เอ็ม เค อย่างเยอะเลย มันยังไม่โดนกลืนและไอ้แก่เต่ามันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยมันมาให้ตัวมันตายเองเนี่ย เนี่ยมันเอามันเล่นทำไมตรงเนี้ยมึงไม่เอาเข้าไปเล่นในไฟอะมึงก็ปล่อยโอ่งไปดิ โอ้ โง่ว่ะ โง่มากเลยครับ เนี่ยแล้วก็จะตายเนี่ย
ปืนขึ้นได้ดิพี่ปืนหันรถขึ้นได้ดิปืนซ่อมรถขึ้นได้ดิ
โง่มากเลยครับน้องๆโง่มากเลยอ่ะโง่ที่สุดที่โอ้โง่ เห็นไหมเห็นไหมครับ โคตรโง่
เลยกัดไปกลางให้เพื่อนหน่อยกัดไปกลางให้เพื่อนหน่อย
โง่มากเลยอ่ะโง่มาก เพื่อนมึงจะกลืนอยู่แล้วตอนแรกอ่ะในไฟอ่ะมันยังไม่โดนกลืนเลย ไปตีอะไรอยู่ตรงนั้นวะ โอ้ เนี่ยเห็นไหมดูดูดู เอ็ม เค เค ดิ เอ็ม เค มันเหลือไม่ไม่ไม่น้อยนะ เอ็ม เค มันเหลืออย่างเยอะแต่ตรงเนี้ยมาตายฟรีละสี่ตัว เล่นวงนอกตายฟรีสี่ตัว เพราะอะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมอาจากใจโค้ชเทนฮากนะที่วิเคราะห์แมนยูนะเพราะ เอ็ม เค เสื้อแดง อันเนี้ยโค้ชเทนฮากบอกให้ง่ายเลยคือโง่ออกไปเล่นทำไมครับตรงนั้นเขาให้เล่นตรงกลางใช้แผนสี่สามสามเล่นตรงกลางทะลวง เล่นทำเฮียอะไรล่ะตรงนั้นน่ะไอ้โง่ เนี่ยและชีนี้มึงก็จะแพ้ โอ้ ถ้าอยู่ใกล้ๆกูฝามือให้ทีนึงอะ เนี่ยไอ้นี่ตายอีกเนี่ยไอ้นี่โดนซ้ำตายอีกเนี่ยไอ้นี่โง่อีกเนี่ยเฮ้ยไม่ตายว่ะ ไอเด็กคนนี้มีของ อ่าเฮ้ยไอ้ตีฟื้นนี่แล้วไอ้ตีฟื้นแล้วทำอะไรอะฟื้นนี่แล้วทำอะไรอะวิ่งเข้าไปดิ แล้วไปยิงทำไมเอ้าเข้าไปดิวะ
มึงคือ
เข้าไปดิเต๋าเข้าไปดิเฮ้ยอย่าอย่าไปไล่มันนะเต๋าอย่าไปไล่มันนะเต๋าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไปไล่มันทำไมอ่ะเอาเพื่อนเข้าไปดิเอาเพื่อนเข้าไป เอาเพื่อนเข้าไปดิ เฮ้ยยิงไม่โดนเลย
ไม่น่าไม่น่าไหวต้องทิ้งว่ะมิน
ไม่น่าไหว
มันไม่ไหวยังไงวะในไฟ
ไม่น่าไหว
มึงฟังนะมันจะไม่ไหวยังไงในไฟเพื่อนมันไม่เข้าวอเนี่ยมึงดูในไฟดิเพื่อนมันเหลือเต็มเลยเนี่ย เพื่อนมันไม่เข้าวอเว้ยมันยังไม่ยังไม่ตาย เพื่อนมันเหลือเต็มเลยมันแค่กระจายกันเนี่ยเพื่อนมันเต็มไปหมดเนี่ย เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเต็มชุบกันขึ้นได้มาอีกเต็มเลยเนี่ย เอาเพื่อนตามพุ่มตามแฝงอะไรมันไหวก็ยื้อเวลาไปดิ เดี๋ยวมันก็อุ้มไม่ได้แล้วเนี่ยยื้อยื้อยื้อเวลาไว้ดิ ยื้อยื้อเวลาไว้ให้มันแบบ กี่โมงเนี่ย เฮ้ยมันมันจะอุ้มไม่ได้แล้วนี่อีกสี่นาทีเองเนี่ย ถ้าถ้าเขายื้อเวลาได้อีกสี่นาทีอะอุ้มไม่เอ๋อเพราะประเทศเราไม่มีเทคสอง แต่เต่าโง่ไม่สั่งลูกน้องสั่งลูกน้องถอย ถอยทำไม ก็ไฟอีกสี่นาทีดิมันจะอุ้มไม่ทันแล้ว เต่านายแม่งไม่ไหวจริงๆเลยว่ะเทนฮากไม่โอเคว่ะ นะ จากใจจากใจโค้ชโค้ชดีเด่นนะ รู้สึกว่าไม่โอเคมากเลยครับกับการเล่นการเล่นทีมวันนี้ของเต่าซีจีเนาะผมมองว่าเล่นไม่ดีเลยวันนี้ เล่นได้ค่อนข้างที่ยังโง่นะครับ อืม เดี๋ยวมาดูทางทางด้านของฝั่ง เอส เอ แอล ยู ไดบ้างนะ ยู เอส เอ ยู ไดเนาะ ดูฝั่งของ ยู ไอ ไดบ้าง การอาเต่าไม่ฟังโค้ชเลยกูว่าแล้วยิงชนเสา ยิงแบบประตูไม่อยู่แล้วก็ไอไอแรดแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจ่ายมาให้อย่างสวยก็ไปเตะออกนี่แน่ไม่ฟังโค้ชไง อีเหี้ย ไปแพ้เขานั่น โอ้ย เสียว่ะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ เอาดิเอาดิ
มันตายยากจังวะไอสัตว์เอ้ย
ซ้ำโง่ไง เฮ้ยมันเป็นหรือเปล่าวะ
เฮ้ย ตัวเป็นอะไร
โง่ โง่ที่สุดที่เคยเจอมาเลยดูดิเจอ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  ซี เอ็ม ดี ดิเจอ ซี เอ็ม ดี ดิเจอ ซี เอ็ม ดี แล้วให้ดูดิเจอ ซี เอ็ม ดี ดิมึงมึงเจอ ซี เอ็ม ดี ดิ
น้อง
เจอ ซี เอ็ม ดี ดิ อุ้ย
บาวเลอร์มึงไล่บาวเลอร์
กูกูชน
มันรีอยู่มันรีอยู่
ลงมาถึงศพหน่อยกูบ้านกูชนอยู่เอาหน่อยเอาหน่อยบนรางรถไฟ
คนนึงลงมาซ้ำคนนึงกูขอคนนึงมาซ้ำเลย
เฮียหมดละหมดละหมดละ โอเคชนะ
มาปวดหน่อยรางรถไฟ
เฮ้ยเอาเฮ้ยตีตีฟื้นเอาเฮ้ยกานา กานา กานาตีกานาเต่าฟื้นแล้วตายเดี๋ยวเดี๋ยวตายก็โง่อีกเดี๋ยวมึงรอดูนะมันเอาปืนมายิงทำไมอ่ะ เออ ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวมึงรอดูกานาเต่าตายนะ
ซ้ำซ้ำซ้ำไปซ้ำไป
เดี๋ยวมึงรอดูกานาเต่าตาย
ชุบอได้นะตรงนั้นอะกลางกลางไฟอะถ้าเขาถ้าเขาห่อ
ไม่ไหวแล้วคือ
เรายื้อยันถึงยี่สิบเราเราไม่เอ๋อนะเราไม่เอ๋อนะถ้ายี่สิบไม่เอ๋อ
ยื้อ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 ไปยื้อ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 ไป
ไม่เอ๋อแน่นอนเดี๋ยวดิ
ตายเดี๋ยวกานาเต่ามงกานาเต่าจะมง
ไปไปหาลีขึ้นมาเรื่อยๆเลย ทุกคนทุกออะไรได้ลีขึ้นมาเลย
ยื้อไปเลย
เฮ้ยทำอะไรอะเต่า เฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนอะดูดิใกล้ๆยิงไม่โดนอะเฮ้ยทำอะไรอะเอ้าเฮ้ยโอ้ทำอะไรวะ เฮ้ย แล้วไปยิงทำไมอะอย่างนั้นน่ะโอ้ ยิงก็ไม่โดนอะแล้วไปยิงตัวใกล้ไปยิงตัวไกลทำไม
อีกสองนาทีสองนาทียื้อไว้
ก็ชุบเพื่อนขึ้นมาดิเนี่ยชุบเพื่อนขึ้นมามันจะห่อไม่ทันแล้วเนี่ย
ผมห่อศพมันแล้ว
เฮียกูไม่อยากดูแล้วว่ะคุณดู โง่ที่สุดที่กูเคยเจอมาแล้วไอ้เหี้ย โง่มากเลยเนี่ย
เดี๋ยวศพเลยฮิวโก้ฮิวโก้นะมันเลยห่อนะ
มันห่อแล้วนะ
เฮ้ยมันยิงกูมันเบรกกูออกไปเลยได้ปะมึงห่อออกไปได้ปะมึงช่วยเพื่อนดิ
ช่วยเพื่อนอยู่นะ ผมกูเบาลงมาได้นะ
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิเพื่อนโดนห่อ
เยอะละมันห่อเยอะละ
เฮ้ยมาเชนี่มาเชใหม่เฮ้ยเอามาได้ไงอ่ะเฮ้ยมาเชใหม่
กูชุบกูชุบเองอ๋อชุบแล้ว
มาทาง
เคสไล่เคสไล่เคสไล่เคส
ไอ้ปืนออกได้ออกได้เลยนะ
เฮ้ยเต่าไปดิเต่าเอ้ย เต่าออกเต่าเต่าเต่าออกเต่าพอแล้วเต่าเต่าไม่ต้องโชว์แล้วเต่าไม่ต้องโชว์แล้ว เต่าไม่ต้องโชว์แล้วเดี๋ยวดูช่าง
ว่าเราจะแพ้ไอ้เหี้ยมึงดูดิดูตำรวจดิ วัด
ร้องอะไรอ่ะตำรวจเยอะก็ร้องอ่ะ มาจากบ้านหนองอีแหลงไง
พี่ไฮมันมาช่วยพี่ไฮตรงรางรถไฟพี่ไฮศพนึงมาลงมาลงมาชุบ
ตรงไหนวะศพตรงไหนวะ
รางรถไฟรางรถไฟมาลงมาชุบ
แบ็คกูมาแล้วแบ็ค
ยังมันชุบยัง
ยังไม่รู้ไม่รู้เคลียร์หน่อยไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
อย่าลำกันน้องๆอย่าลำกัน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  มันอยู่มันมันอย่าลำกันน้องอย่าลำกัน
ห่อได้ยังห่อได้
อุ้ยไอ้เหี้ยมาเต็มมาเต็มถนนเลย
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นดิเหี้ยปืนเยอะ
เวลาไหนห่อได้ห่อไป
มารอดเยอะ
อย่าแย่เคส
แล้วทำไม LK มากระจอกจังวะ
ขับไปเลยนะจุ้งขับไปเลย
โอ้โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
ทำไมเนี่ย
สกอร์ขนาดนี้เพิ่งจะมาชนะไฟต์เดียว เฮ้ยเฮ้ยการนาเต่าเว้ยเอ้ยได้ได้เยอะอยู่นี่
ไปไงล่ะพี่ชนไปไปพี่
รอดเยอะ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 ตำรวจโหดตำรวจโหดตำรวจโหด
ไปเลยขับมาไปก็เห็นเลย
ได้ได้ได้
ไม่ใช่คันดำอ่ะเนี่ย
มึงดูมันยิงดิเนี่ย
โอ้ยเชี่ย
มันกด ดับเบิลยู อย่างเดียวอะ
มึงเลิกราคาอะไรแล้วไปตามเคสเพื่อนไป
ขึ้นขึ้นรถมาที่ไปพารถดีกว่าขึ้นรถมา
มีรถมามารับหน่อยดิ
โดนเองกูดูทรงแล้วโดนเอง
กบเขียวใครมารับหน่อยดิพี่
เดเคสอะไรวะ
นนท์โดนไล่หรือยังเอานนท์โดนแล้วเหรอเอาโดนด้วยโดนรถขบตำรวจเฮ้ยโดนรถขบตำรวจด้วยโดนรถขบตำรวจว่ะ
ลงเดี๋ยวจะตีไล่ไล่กระทืบตัวเหลือได้คนที่ไม่ได้ถือเอา
เดี๋ยวเคสไปล่อก็ได้
มีใครไม่ได้
เกือบพังไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีมันตัวนึงเอาเอาดิตรงถนนน่ะถนนน่ะใกล้ปั๊มใกล้ปั๊มอ่ะ
รับรับหน่อยเที่ยวเที่ยว
กบเขียวป่ะกบเขียวมั้ยเนี่ย
เขียวโมอุ้มไปเลย
คนนึงคนนึงลงไปทำเลย
เหี้ยผมคนแรง
กูเล่นให้กูเล่นให้
ไปไหนอ่ะ
ปะห้องรถยังรอดปะรอดยังขับไปเลย
ขิงไอ้ขิงไอ้ขิงไว้เอ้ยเอ้ยตรงนี้สองตัวเลยว่ะ
ห่อป่ะมีห่อป่ะไม่มีว่ะ
หินซ้ายเบื่อสองตัวไอ้หิน
ไอ้ที่ไปที่ไป
ไม่ต้องกลัว
ไม่ได้จับผมไงเพราะว่า
เออมาคือมาเนี่ย
ไม่ไม่ตำรวจน่าจับผม
หลุดเหรอ
ใช่ใช่ห่อไปแล้วตอนแรกอ่ะ
เอางี้สำหรับผมอะผมพูดง่ายๆนะ ตอนแรกอะเหมือนไฟเอา MKK มันจะเล่นได้เลยจำนวนคนมันสูสีแต่หลังๆผมว่าเขาแยกออกซ้ายขวาเยอะเกินว่ะแต่สุดท้ายสกอร์ MKK มันนำอยู่ดีครับผม ตอนนี้สกอร์มันเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบห้าต่อหนึ่ง MKK เหลืออีกห้าเคสจบ ส่วน LK มันเหลืออีกตั้งสี่สิบเคสยังไงสุดท้าย MKK ยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับ ถ้าอุ้มสวนอะก็ชนะอยู่แล้วนะครับผม เนาะผมว่าสุดท้ายน่าเป็น MKK ชนะแหละ LK ชนะไม่ได้หรอก LK แล้วไฟท์ที่ผ่านมามันแพ้ได้ไงวะ แอล เค แบบรูปเกมเขาก็ดูดีอยู่นะ
ใหญ่
เออ
ตรงถนนลูก
รูปรูปรูปเกม แอล เค ดูดีดูดีมากเลยนะ รอบเนี้ยแล้วทำไมแพ้ได้ไงวะ คนน้อยเหรอ เออแต่เมื่อเมื่อวานอะเหมือนน้อยจริงนะ เมื่อวานอะเหมือนคนน้อยจริง